ครับสวัสดีครับยามเช้าครับ มื้อนี้ก็ มายามมองนี่ครับ เพื่ออากาศหนาวครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตกเมื่อคืนฝนตกโอ้หนาวแห้งครับ ยามเช้านี่หนาว หนาวจนเกือบสั่นเพิ่นแหละครับ สามเดือนสิบสองเลยครับ มื้อนี้ก็หนาวแห้งพี่น้องลมนำอันนี้ เริ่มมายามมองครับ นี่ยามมองตีนครับพี่น้อง ตีน หกเส้นครับพี่น้องมองห่างอยู่ครับ มันวะครับ โอ้ นั่นโอ้ เสียง ดิ่นอยู่ครับ ยุบยุบโอ้ครับ นี่คือปลากระไทยโอ้แม่งงามครับ ปลากระไทยตัวงามๆอยู่ นี่พี่น้อง ปลากระไทยครับ แม่งามๆนี่เลยพี่น้อง โอ้ได้ไปย่างอีกแล้วครับพี่น้อง มีใหญ่ๆสิ ถ้าเกลืออะไรย่างกินแซ่บ ครับ ไตรกรอเด้อไตรกรอ ปลากระไทยโอ้ อืม เมื่อคืนฝนตกโอ้ลมลมครับลมกับหนาวนี่เย็นแห้ง หนาวเย็น จากโต ถืออยู่วะครับ ฝนตกนี่มัน ป้าบอกใครเล่นหรอกครับ ตก อ๋อในป่านี่มันเป็น ตาถึกเลยครับ เงียบเลย ธรรมดานี่อยู่นี่แล้วถึกปลาสลิดครับ ฝนตกบ้าบอลเลยไทยแลนด์ เงียบเงาแท้เนาะ โอ้เงียบแท้นอมันนี่ คิดว่าจะถือปลาสลิดย่างคักเลยครับ ก็จะมาใส่ปลาสลิด <coughs> ฝนตก โอ้ ถึกว่าอย่างนั้นปลาตอง ปลาตองอีกตัวนี้ ครับ ปลาตองไปสลัด อืมอันนี้ก็ โอ้อันนี้เตรกันตรับเออเตรกันตรับอัน เตรกันตรับ ปลากระตบปลากระตรับ อืมครับ วันนี้ ใส่มองตีนครับถึงมองตีนมองปิ้วเลยครับ สิมันจากตู้เนาะงวดนี้ครับ ได้สามตัวแล้ว อือ นี่ปลา ปลาหมอครับ ปลาหมองามๆครับถึงมองหกศูนย์ครับ มองเจ็ดเซนครับพี่น้อง นี่ปลดไปพร้อมเลยครับ ป้าถึกทางไอ้เลี้ยวครับ ปลาบอลแลนฝนตก คิดว่าสิ เป็นปลาสลิดลายคือคิดว่าสิ ถึกอย่างนี้แล้วปลาสลิด ใส่บ่เห็น โอ้ติดปลาเค็งปลาเค็ง ก็ได้อีกแล้ว ถึงปลาเค็งนี่ปลดยากครับพี่น้อง ขาดหมดแล้วแหละ ฝนตกปลาบ่แล่นว่ะพี่น้องมื้อนี้ ปลา อัก ฝนตกมันปลาอัก ปลาถึก บ่คือดอก ปลาหยังเนาะโอ้ ปลากระตรอบตัวครับพี่น้อง ปลากระตรอบโอ้ ปลากระตรอบตัวงามๆเลยนี่ครับ ปลากระตรอบ ปลากระตรอบปลากา พี่น้อง เอิ้นว่าบางบ้านก็เอิ้นว่าปลากาครับ เอิ้นบ่คือกัน เออ ตอบอีกแล้วนี่ นะ อืม ตอบ โอ้เป็นตรอบ โอ้กำลังเห็นปลาสลิดครับ ปลาสลิดโอ้ปลาสลิดนี่ บ่ทนนะพี่น้อง ถึกมองอ่ะ คราวเดียวตายหมดเลยนี่ครับ ปลาตึงครับ กันถึกแต่หัวแรงอย่างน้อย เน่าเลยครับ นี่ อืม อ้าปลากระไทยคิดว่าที่ถึกหลายบ่ถึกอีหลีเด้อ ปลากระไทย เป็นตาถึก เงียบเลย อืม แต่กันตรอบอีกแล้ว ไปกันตรอบ โอ้ กับพ่อได้ปิ้งอยู่ตอน โอ้จบ ติดใหม่แล้ววะนี่ ติดใหม่ก็ยุ่งอีกแล้วพี่น้อง ติดบ่ล่ะ ติดใหม่ก็ยันขาดมองมืดอีกแล้ว อืม ไม่ดีแล้วนี่ โอ้ ปลา <coughs> ยังนี่ปลาคอ ปลาโดดครับพี่น้อง นี่ โอ้เพราะว่ามันว่าแต่ติดใหม่ครับ ปลาโดเกี่ยวกับสองโตเลยพี่น้อง อืม ปลาชะโด ครับ โอ้ ตายมืดครับปลาโดครับพี่น้อง ตึงมาเลยเนี่ย อ่ะ คุณเนี่ยดึงมองขาด อืมครับ ปลาปลาคอ ไตรจะโดดื้อไตรจะโด นู่ <coughs> ปลาเกี่ยวไหม อืม โอ้ลมพัด